ครับผม สวัสดีครับ มาพบกับเขยเชียงคานแหมแล้ว วันนี้ปาตัวน้อยมาฉีด วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปพอกันว่าจะให้บ่ให้นะครับเนาะ แล้วก็แหมอยางเขาบ่ต้องได้ไปฉีดที่คลินิกแล้วนะครับ เพราะว่าที่อย่างก็ อนามัยบ้านเขานะครับเพิ่นก็มีไข้หวัดใหญ่ให้แล้วครับไม่ได้นี่นะ จะปามาฉีดกันทางเวอร์เนียและไอเต้นะครับ
เฮ้ย อันนี้กัน ทำไมนะเฮียปุ้ยเฮียน้องวะนะ
บ่เป็นหยัง
สัว สัว ดูทำไมต้องเอื้อ ทำไมต้องเอื้อเลย นี่เขาแกนให้กำลังใจนี่นี่นี่ กันไปเตยนี่โซ่ๆอีกอะ
สู้
ทำดีนะ
ยังหนักนะ
เออเอากอดเอาแกนไว้
หนึ่ง
อ่ะ กับพี่กับพี่กับ กำนะบดีดิ้นบดีดิ้น
หันหน้ามาเพ่หันหน้ามาเพ่
นิดนึง คนเก่งคนเก่งจ้า นิดเดียวจ้า
อ๋อมันใจ ทำไง เออง่ายจิ๊บจิ๊บเหรอ เรียบร้อยแล้วไอเตออกมาเลย เจ็บก็เขามีมองแล้วมันจะเจ็บ
มาให้กิน
แต่วันนี้เนี่ยจะให้เนี่ยนี่ นี่นะนี่นะนี่นะ
เออเนี่ยจะลองนะคะ
ปีกำอะไรไป จังหวะ โอ้เรียบร้อยแล้วลูก bye bye กัน bye bye มาเจ็บโอเคสุดยอด ไปกินน้ำกันไปเลย อ่ะนี่ วันนี้ก็ให้แป๊บเดียว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะมาเลย ปิดคลิปเลย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ให้แป๊บเดียวเพราะว่ารับ
โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบายกันวันนี้บ๊ายบายกันลูก
ย บ๊ายบาย <laughs> เจ็บแขน